สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการ Songkhlacity Weekly News นะคะแล้วก็
ครับ
ยังคงอยู่ด้วยกันนะคะกับเราสองคนนะคะดิฉันนุชเยาวเรศมณีพันธ์ค่ะ
กับผมปอนนิธินันท์บริสุทธิ์ครับ
ค่ะแล้วก็ยังคงมาพร้อมกับข่าวสารกิจกรรมต่างๆนะคะ
ครับ
ในรอบประจำสัปดาห์ของเทศบาลนครสงขลานั่นเองนะคะซึ่งจะนำมาให้คุณผู้ชมนะคะได้รับชมกันในวันนี้ค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้นะน้องปอหลายๆคนนะคะโดยเฉพาะผู้ที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดสงขลาอาจจะมีความเป็นกังวลนะคะในเรื่องของสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด
ครับ
สิบเก้า นะคะโดยเฉพาะในเขตเทศบาลนครสงขลาของเรานะคะที่ทราบข่าวกันนะคะในส่วนของชุมชนบาลาเซาะเก้าแสนชุมชนเก้าเส้งนะคะแล้วก็ชุมชนหลังโรงพยาบาลจิตเวชนั่นเองนะคะซึ่งในพื้นที่ชุมชนดังกล่าวนะคะจะเป็นชุมชนที่มีพี่น้องประชาชนอาศัยกันอยู่หนาแน่นสักนิดหนึ่งอาจจะทำให้การแพร่ระบาดของโรคนะคะเป็นไปได้โดยง่ายนั่นเองนะคะแต่ว่าในวันนี้นะคะเรามีมาตรการนะคะแล้วก็แนวทางการควบคุมป้องกันการแพร่ระบาดนะคะของโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ชุมชนดังกล่าวมาฝากคุณผู้ชมกันในช่วงท้ายของรายการนะคะ
ครับ
แต่ว่าก่อนที่จะไปติดตามชมในส่วนของแนวทางการป้องกันนะคะเรื่องของ โรคโควิด สิบเก้า นั้นนะคะเราไปติดตามชมนะคะในส่วนของกิจกรรมต่างๆนะคะของเทศบาลนครสงขลากันก่อนค่ะ
มาเริ่มกันที่ข่าวแรกนะครับ นายกเทศมนตรีร่วมประชุมหารือแนวทางและการกำหนดมาตรการในการป้องกันควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ห้องประชุมสารพีหนึ่ง สำนักงานเทศบาลนครสงขลา นายสรัญ บิลพัฒน์ นายกเทศมนตรีนครสงขลา เป็นประธานการประชุมแนวทางหารือและกำหนดมาตรการในการป้องกัน ควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ชุมชนบาลาเซาะ เก้าแสน และชุมชนเก้าเส้ง เขตเทศบาลนครสงขลา เนื่องจากพบผู้ติดเชื้อในชุมชนจากการตรวจคัดกรองเชิงรุก จำนวน สิบเก้า ราย โดยมีนายชัยพรนิยมแก้ว นายอำเภอเมืองสงขลา นายถากรนาคแก้ว สาธารณสุขอำเภอเมืองสงขลา นายภูรินทร์ทิพย์มณี รองนายกเทศมนตรีนครสงขลา ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม และบุคลากรที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม
ใช่แล้วนะคะเนื่องจากว่าเมื่อเราทราบข่าวนะคะว่ามีการติดเชื้อเกิดขึ้นในพื้นที่ชุมชนของเขตเทศบาลนครสงขลานะคะท่านนายกเทศมนตรีของเราเองนะคะรวมไปถึงผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะในพื้นที่ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะก็เร่งประชุมเลยค่ะเพื่อหาแนวทางการป้องกันนะคะแล้วก็ที่จะต้อง
ครับ ครับ ครับ
จัดการนะคะในการแพร่ระบาดตรงนี้ให้ได้หยุดให้ได้เร็วที่สุดนั่นเองนะคะ
ครับ
นั่นเป็นกิจกรรมแรกของสัปดาห์นะคะที่บอกว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่ท่านนายกเทศมนตรีนครสงขลาของเรานะคะต้องเร่งดำเนินการหารือกับทุกหน่วยงานในพื้นที่ที่เกี่ยวข้องเลยค่ะ เราไปต่อกันที่ข่าวที่สองนะคะสืบเนื่องนะคะจากการประชุม ก็จะได้ลงพื้นที่นะคะในการไปควบคุมในการไปติดตามหลังการหารือกันนะคะ เมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายสรัญ บิลพัฒน์ นายกเทศมนตรีนครสงขลา มอบหมายให้นางสาวสุภารัตน์บุญสม นายภูรินทร์ทิพย์มณี รองนายกเทศมนตรีนครสงขลา และนายเกรียงไกรคมขำ เลขานุการนายกเทศมนตรีนครสงขลา ลงพื้นที่ณกองอำนวยการเฉพาะกิจโควิด สิบเก้า อำเภอเมืองสงขลา บริเวณชุมชนบาลาเซาะเก้าแสน โดยมีนายจารุวัฒน์เกลี้ยงเกลาผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา นายชัยพรนิยมแก้ว นายอำเภอเมืองสงขลา นายถากรนาคแก้ว สาธารณสุขอำเภอเมืองสงขลา สมาชิกสภาเทศบาลนครสงขลา และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ร่วมลงพื้นที่ติดตามมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในชุมชนบาลาเซาะเก้าแสน ชุมชนเก้าเซ้ง และชุมชนหลังโรงพยาบาลจิตเวช หลังพบผู้ติดเชื้ออย่างต่อเนื่อง โดยจากการคัดกรองเชิงรุกเมื่อวันที่ สิบ มิถุนายนที่ผ่านมา พบผู้ติดเชื้อจำนวน สิบเก้า ราย และยังคงมีรายงานผู้ติดเชื้อเพิ่มเติมในชุมชนใกล้เคียง เนื่องจากเป็นชุมชนที่มีประชาชนอาศัยอยู่อย่างหนาแน่น โดยในเวลา สิบสามนาฬิกา สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสงขลา ได้ร่วมกับทีมควบคุมโรคอำเภอเมืองสงขลา โรงพยาบาลสงขลา และเทศบาลนครสงขลา ลงพื้นที่ตั้งจุดคัดกรองเชิงรุก ค้นหาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในชุมชนบาลาเซาะเก้าแสน ชุมชนเก้าเซ้ง และชุมชนหลังโรงพยาบาลจิตเวชทันที หลังพบผู้ติดเชื้อในพื้นที่เพิ่มขึ้น ซึ่งทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องเร่งคัดกรองกลุ่มเสี่ยงและควบคุมการแพร่ระบาดอย่างเร่งด่วน ก็มีการคัดกรองกันไปแล้วล่ะนะคะ
ครับ
ใน พื้นที่ชุมชนทั้งสามชุมชนนะคะก็ ผลนะคะของการตรวจคัดกรองก็เริ่มออกมาแล้วอย่างที่คุณผู้ชมนะคะได้ทราบข่าวกันไปนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเกิดว่าทางจังหวัดก็ดีทางเทศบาลนครสงขลาก็ดีมีมาตรการอะไรที่ออกมานะคะต้องขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนนะคะในการร่วมมือนะคะให้ให้มันผ่านไปได้ด้วยดีนะคะแล้วก็ทำให้เราได้ควบคุมสถานการณ์ตรงนี้เอาไว้ได้ค่ะ
ครับมาต่อที่ข่าวต่อไปนะครับ นายกเทศมนตรีรับมอบพื้นที่โครงการวิจัยรองรับยุทธศาสตร์เมืองอัจฉริยะของทน.สงขลา เมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายสรัญ บิลพัฒน์ นายกเทศมนตรีนครสงขลา เป็นประธานรับมอบพื้นที่โครงการวิจัยย่อย ภายใต้โครงการวิจัยการพัฒนาศักยภาพพื้นที่เมือง และโครงสร้างพื้นฐาน รองรับยุทธศาสตร์เมืองอัจฉริยะของเทศบาลนครสงขลา จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย โดยมีรองศาสตราจารย์จรูญเจริญเนตรกุล คณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์ ผู้อำนวยการแผนวิจัย และคณะทีมวิจัย เป็นตัวแทนส่งมอบโครงการ นอกจากนี้ยังมีนางสาวสุภรัตน์บุญสม รองนายกเทศมนตรีนครสงขลา นายเกรียงไกรคมขำ เลขานุการนายกเทศมนตรีนครสงขลา และตัวแทนจากภาคประชาชน ร่วมรับมอบพื้นที่ต้นแบบสาธารณะ ณ บริเวณสะพานดาว หรือบริเวณสะดือพญานาคนั่นเอง
ใช่แล้วนะคะซึ่งเป็นโครงการวิจัยนะคะที่ทางทีมวิจัยของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยนะคะได้ดำเนินการมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะเมื่อดำเนินการวิจัยเรียบร้อยแล้วก็ได้มีการส่งมอบพื้นที่กับเทศบาลนครสงขลาต่อไปก็ต้องบอกว่าในอนาคตนะคะหลังจากเราผ่านพ้นวิกฤตโควิดนี้ไปได้แล้วนะคะสงขลาของเราก็จะขับเคลื่อนนะคะการก้าวไปสู่
ครับ ครับ ครับ
เมือง Smart City นั่นเองนะคะโครงการวิจัยนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะก็จะรองรับในส่วนของการเป็นเมือง
ครับ
Smart City นะคะเป็นเมืองอัจฉริยะของเทศบาลนครสงขลาต่อไปค่ะ เอาเป็นว่าเราไปต่อนะคะกันที่ข่าวที่สี่ที่นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะซึ่งหลังจากที่เรานะคะได้ ลงพื้นที่นะคะ
ครับ
คัดกรองเชิงรุกนะคะพบผู้ป่วยนะคะในพื้นที่ ชุมชนนะคะทั้งสามชุมชนที่เราได้บอกมาแล้วก่อนหน้านี้นะคะ
ครับ
ทำให้พี่น้องในชุมชนนะคะจะต้อง กักตัวนะคะอยู่แต่ในบ้านนะน้องปอนะทำให้การที่จะออกไปไหนอาจจะค่อนข้างจะลำบากนะคะเทศบาลนครสงขลาของเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจตรงนี้นะท่านนายกเทศมนตรีนะคะก็ได้มีการลงพื้นที่นะคะเพื่อมอบถุงยังชีพและก็สิ่งของที่จำเป็นนะคะให้กับพี่น้องประชาชนที่จะต้องกักตัวเพื่อสังเกตอาการนั่นเองค่ะเราไปติดตามรับชมบรรยากาศกันค่ะ
ครับ
เมื่อช่วงเย็นของวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายสรัญบิลพัฒน์ นายกเทศมนตรีนครสงขลา พร้อมด้วยนางสาวสุภารัตน์บุญสม รองนายกเทศมนตรีนครสงขลา นายเกรียงไกรคมขำ เลขานุการนายกเทศมนตรีนครสงขลา นายชัยพรนิยมแก้ว นายอำเภอเมืองสงขลา นายถากรหน้าแก้ว สาธารณสุขอำเภอเมืองสงขลา นายนิวัฒน์สุขสิริ ปลัดเทศบาลนครสงขลา สมาชิกสภาเทศบาลนครสงขลา และเจ้าหน้าที่ประจำกองอำนวยการเฉพาะกิจโควิด สิบเก้า อำเภอเมืองสงขลา ร่วมมอบถุงยังชีพ และสิ่งของจำเป็นจากเทศบาลนครสงขลา ให้แก่ผู้ที่กักตัวเพื่อสังเกตอาการ และผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในชุมชนบาลาเซาะ เก้าแสน เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น และนอกจากนี้ยังได้รับการสนับสนุนน้ำดื่ม ฟักทองและฟักเขียว จากนายสรรเพชรบุญญามณี ผู้ช่วยผู้ดำเนินงานนายชวนหลีกภัย ประธานรัฐสภา และประธานสภาผู้แทนราษฎรค่ะ ก็เป็นการบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นนะคะ ให้แก่พี่น้องประชาชนนะคะ ที่ต้องกักตัวเพื่อสังเกตอาการนะคะ เพราะว่าหลายๆคนนะคะ อาจจะเป็นผู้ที่มีความเสี่ยงสูงนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องกักตัวไว้ก่อนห้ามออกไปไหนนะคะ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดไปสู่บุคคลอื่นนั่นเองค่ะ
เอาละครับมาต่อกันที่ข่าวต่อไปนะครับ นายกเทศมนตรีรับมอบชุดทานน้ำใจกู้ชีวิตฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า จากเหล่ากาชาดจังหวัดสงขลา เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดสงขลา นายสรัญ บิลพัฒน์ นายกเทศมนตรีนครสงขลา พร้อมด้วยนางสาวสุภรัตน์บุญสม นายภูรินทร์ทิพมณี รองนายกเทศมนตรีนครสงขลา นายนิวัฒน์สุขสิริ ปลัดเทศบาล และสมาชิกสภาเทศบาลนครสงขลา รับมอบถุงยางชีพจากเหล่ากาชาดจังหวัดสงขลา โดยมีนางกัญจนาเกลี้ยงเก่า นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสงขลา นางเยาวลักษณ์จันทรปาน ผู้ช่วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสงขลา และนางภัทรดา แก้วดวง ปลัดอำเภอเมืองสงขลา โดยได้รับสนับสนุนชุดทานน้ำใจ กู้ชีวิต ฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ให้ผู้ต้องกักตัวในพื้นที่ชุมชนบาลาซอเก้าแสน จำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ชุด ซึ่งเป็นเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นต้องใช้ในชีวิตประจำวัน
ค่ะ
ครับ
ก็ร่วมด้วยช่วยกันหลายๆภาคส่วนนะคะ
ครับผม
เหล่ากาชาดจังหวัดสงขลาเองนะคะ ที่ผ่านมานะคะอย่างที่บอกว่า
ครับ
มีการจัดงานกาชาดเพื่อต้องการระดมทุนนะไปช่วยเหลือนี่แหละค่ะอีกหนึ่งครั้งนะคะที่เหล่ากาชาดจังหวัดสงขลาได้ลงมาดูแลพี่น้องประชาชนในยามที่เกิดภัยพิบัติในยามที่เกิดวิกฤตต่างๆนะคะเมื่อวานนี้นะคะเทศบาลนครสงขลาของเราโดย
ครับ ครับ
นายกเทศมนตรีนครสงขลาก็ได้รับมอบนะคะชุดทานน้ำใจนะคะกู้ชีวิตฝ่าวิกฤตโควิดมาเพื่อส่งต่อให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ทั้งสามชุมชนในเขตเทศบาลนครสงขลาที่ตอนนี้นะคะกำลังเจอการแพร่ระบาดของโควิด
ครับ
สิบเก้า อยู่นั่นเองนะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะทางเหล่ากาชาดจังหวัดสงขลาด้วยนะคะนี่คือเรื่องราวกิจกรรมนะคะสำหรับในรอบประจำสัปดาห์นี้ที่เรารวบรวมนะคะมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันแต่จริงๆแล้วยังมีกิจกรรมนะคะอีกมากมายเลยนะคะซึ่งคุณผู้ชมสามารถติดตามนะคะได้ผ่านทาง ช่องทางการสื่อสารของเทศบาลนครสงขลาของเราทุกๆช่องทางเลยค่ะ มาถึงช่วงท้ายรายการนะคะที่เราได้เกริ่นกันไว้ตั้งแต่ต้นรายการนะคะว่ามีมาตรการแล้วก็แนวทางป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิดที่เกิดขึ้นในพื้นที่ชุมชนบาลาเซาะเก้าแสนชุมชนเก้าเซ้งแล้วก็ชุมชนหลังโรงพยาบาลจิตเวชนะคะมาฝากกันว่าตอนนี้จังหวัดสงขลาเทศบาลนครสงขลาได้มีมาตรการอะไรออกมาแล้วนะคะ สำหรับมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคในชุมชนบาลาเซาะเก้าแสนนั้นจังหวัดสงขลาได้ประกาศให้พื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่ควบคุมนะคะการเดินทางเข้าออกของพี่น้องประชาชนนะคะเป็นเวลา สิบสี่ วันนั่นเองคือตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะแล้วก็ให้พี่น้องประชาชนในชุมชนได้กักกันตัวเองนะคะณที่พักอาศัยพร้อมทั้งมีการตรวจคัดกรองเชิงรุกให้กับประชาชนในชุมชนทุกหลังคาเรือนมีการคัดกรองสุขภาพของประชาชนเป็นรายวันด้วยเพื่อวิเคราะห์นะคะหากมีการ แสดงอาการนะคะมีไข้มีไอหรือมีอาการที่บ่งบอกนะคะว่าอาจจะเป็นผู้ที่เสี่ยงต่อการเป็นโรคโควิด สิบเก้า นะคะก็จะนำเข้า local quarantine นะคะหรือว่า แอล คิว ทันทีค่ะ รวมถึงกวดขันเรื่องของการสวมหน้ากากอนามัยในพื้นที่แล้วก็จะดำเนินคดีกับผู้ที่ฝ่าฝืนทุกรายนะคะนอกจากนี้ค่ะก็ให้งดกิจกรรมในพื้นที่สาธารณะนะคะเช่นสถานที่ออกกำลังกายมัสยิดนะคะโดยขอให้อยู่แต่ภายในบ้านเรือนเป็นการชั่วคราวจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้นนะคะส่วนอีกสองชุมชนก็คือชุมชนเก้าเส้งแล้วก็ชุมชนหลังโรงพยาบาลจิตเวชนะคะ หากสถานการณ์ผู้ป่วยลดลงก็อาจจะมีการผ่อนปรนบางมาตรการนะคะแต่ว่ายังคงเคร่งครัดนะคะซึ่งร้านอาหารในพื้นที่ชุมชนเหล่านั้นทั้งหมดนะคะก็จะห้ามนั่งทานอาหารในร้านแต่ว่า อนุญาตนะคะให้ซื้อกลับไปรับประทานที่บ้านได้เท่านั้นเองนะคะนี่คือมาตรการที่ออกมาสำหรับสามชุมชนนะคะที่อยู่ในพื้นที่ของเขตเทศบาลนครสงขลาที่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด
ครับ
สิบเก้า อยู่นั่นเองนะคะ ส่วนเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมานะคะจังหวัดสงขลาเองนะคะก็มีมาตรการเพิ่มเติมนะคะที่ออกมาเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดนะคะเนื่องจากตอนนี้เราจะเห็นยอดของจังหวัดสงขลา เราจะติดหนึ่งในสิบนะคะของประเทศอยู่ในหลายๆวันนะคะต่อเนื่องกันนะคะทางคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดสงขลาก็เลยออกมาตรการเพิ่มเติมมาในเรื่องของการปิดสถานที่ชั่วคราวนะคะนั่นก็คือปิดสถานที่เกาะหนูเกาะแมวนะคะเป็นการชั่วคราวตั้งแต่วันที่สิบห้ามิถุนายนที่ผ่านมานะคะแล้วก็จะปิดไปจนถึงวันที่ยี่สิบแปดมิถุนายนนะคะโดยห้ามนักท่องเที่ยวประชาชนและก็ผู้ประกอบการขนส่งเดินทางไปยังสถานที่ดังกล่าวนะคะถ้าเกิดมีการฝ่าฝืนก็จะมีการดำเนินคดีนะคะทางกฎหมายต่อไปเช่นเดียวกันนะคะส่วนอีกหนึ่งมาตรการที่ออกมานะคะเนื่องจากสืบเนื่องนะคะจากมีพี่น้องประชาชนช่วงนี้อาจจะผ่อนคลายตัวเองกันบ้างบอกว่าอึดอัดอยู่แต่บ้านเบื่อนะคะก็เลยออกมาตามสถานที่สาธารณะโดยเฉพาะในพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวนะคะก็ทำให้มีพี่น้องประชาชนเนี่ยจำนวนมากแล้วก็หย่อนยานในเรื่องของการสวมหน้ากากอนามัยนะคะทางจังหวัดนะคะก็เลยออกมาประกาศห้ามเข้าพื้นที่ในเขตเทศบาลนครสงขลานะคะแปดจุดด้วยกันนะคะก็จะมีตั้งแต่หาดชลาทัศน์นะคะตลอดแนวถนนซ้ายขวาตั้งแต่โค้งเก้าเส้งไปจนถึงวงเวียนประติมากรรมคนอ่านหนังสือสวนสองทะเลตลอดแนวถนนซ้ายขวาตั้งแต่ประติมากรรมหัวพญานาคไปจนถึงท่าแพขนานยนต์หาดสมิลาตั้งแต่หลังโรงแรม
ครับ
บี พี สมิลาบีชไปจนถึงลานว่าวแหลมสนอ่อนหลังอควาเรียมสนามลานว่าวลานกิจกรรมสระบัวสวนเสรีตรงข้ามโรงแรม บี พี สมิลาบีชและสวนสาธารณะเมืองสงขลานะคะโดยนะคะโดยพื้นที่ดังกล่าวนะคะห้ามจำหน่ายสุราแล้วก็เครื่องดื่มแอลกอฮอล์โดยเด็ดขาดแล้วก็ไม่ให้มีการมั่วสุมรวมกลุ่มดื่มสุราหรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะโดยนะคะโดยการห้ามเข้าพื้นที่นะคะในวันนี้นะคะก็คือวันที่สิบแปดมิถุนายนจะมีประกาศเพิ่มเติมโดยมีการแก้ไขนะคะในส่วนของระยะเวลาในการห้ามเข้าพื้นที่นะคะก็คือจะเป็นตั้งแต่เวลา
ครับ
สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะไปจนถึงเวลา ห้านาฬิกานั่นเองนะคะของวันรุ่งขึ้น
ครับ
ก็ต้องขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนนะคะเราต้องช่วยกันแล้วล่ะค่ะเราจะต้องยกการ์ดกันขึ้นมาให้มั่นกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะให้สงขลาของเรายอดผู้ป่วยลดลงแล้วก็กลายเป็นศูนย์ให้ได้นะคะร่วมด้วยช่วยกันคนละนิดละหน่อยไม่หนักหนาอะไรนะน้องปอนะ
ครับ เอาละครับ แล้วเพื่อที่จะไม่ให้เป็นการพลาดข่าวสารดีๆของทางเทศบาลนครสงขลานะครับ ก็อย่าลืมไปติดตามกันนะครับ โดยมีช่องทางดังนี้ครับ หนึ่ง เว็บไซต์เทศบาลนครสงขลา Songkhla City dot go dot th ครับ สอง เว็บไซต์ Facebook เทศบาลนครสงขลา Songkhla City ครับ สาม ช่องทาง YouTube เทศบาลนครสงขลา Songkhla City ครับ สี่ ไลน์ Official Account พิมพ์แอดนำหน้าตามด้วย Songkhla City และ ห้า จุดปฏิบัติการเรียนรู้วิทยุชุมชน เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห หกจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์นั่นเองครับ
ค่ะทุกๆช่องทางสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารของเทศบาลนครสงขลาของจังหวัดสงขลาแล้วก็เรื่องราวต่างๆที่เป็นประโยชน์นะคะแก่พี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นในเขตเทศบาลนครสงขลาเองก็ดีนะคะหรือว่าพี่น้องประชาชนทั่วไปก็ดีที่มาติดตามเราก็รับรองว่าจะไม่พลาดทุกข้อมูลความเคลื่อนไหวอย่างแน่นอนนะคะ
ครับ ครับ ครับ
สำหรับเราสองคนวันนี้นะคะคงจะครบถ้วนแล้วก็แน่นไปด้วยสาระต่างๆนะคะข่าวสารที่นำมาฝากกันนะคะในวันนี้คงจะต้องหมดเวลาแต่เพียงเท่านี้ละค่ะกลับมาเจอกับเราสองคนกันได้ใหม่นะคะในรายการ
ครับ
Songkhla City Weekly News ในสัปดาห์หน้านะคะรับรองว่ายังคงมีข่าวสารกิจกรรมและเรื่องราวต่างๆมาฝากคุณผู้ชมกันอีกแน่นอนเลยนะคะวันนี้อย่าลืมนะคะคุณผู้ชมดูแลรักษาสุขภาพร่างกายของตัวเองด้วยและที่สำคัญจะต้องปฏิบัติตามมาตรการต่างๆนะคะของจังหวัดแล้วก็ของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดด้วยเพื่อเราจะได้ผ่านวิกฤตโควิดในครั้งนี้ไปด้วยกันให้ได้นะคะวันนี้เราสองคนต้องไปแล้วสวัสดีค่ะ
ครับ